แผงโซล่าอะไรดีคะพี่ปอ จี ซี แอล กับเซราฟิม
Tier one ทั้งคู่เลยเซเลฟิล์มครับ อยู่ในเมืองไทยมานาน
เซราฟิมกับ เจ เอ ค่ะ
เจ เอ Solar ครับ
เจ เอ Solar กับซันโนวา
เจ เอ Solar ครับ โฟคิงครับ
เจ เอ กับตงเว่ย
ตงเว่ยเป็นเจ้าของเหมืองตงเว่ยครับ
ตงเว่ยกับจิงโกะ
จิงโกะครับขายในไทยเยอะมาก
จิงโกะกับทีน่า
จิงโกะครับโฟคิงเหมือนกันแต่ว่าจิงโกะขายในไทยเยอะกว่า
จิงโกะกับลองจิ
เป็น King of the King เลยลองกี่ครับ
ลองกิกับ อาร์ อี ซี
ผมขอเอางานผลิตในสิงคโปร์ครับ อาร์ อี ซี ครับ
อาร์ อี ซี กับไอโกะค่ะ
น้องใหม่ร้ายบริสุทธิ์เป็น Tier one ด้วยเลือกยากมาก อาร์ อี ซี ครับ ขอผลิตสิงคโปร์ครับ
อาร์ อี ซี กับ Panasonic ค่ะ
อาร์ อี ซี อยู่ดีครับ พานาจะเลิกผลิตแล้ว แล้วไม่ค่อยเข้าไทย
แล้ว อาร์ อี ซี กับ เอ อี ล่ะคะ
เอ อี ผลิตจีนก็จริงแต่ เอ อี เยอรมันแท้ เอ อี Solar ครับ
เอ อี Solar กับ Qcell
เยอรมันทั้งคู่ แต่อันนึงอ่ะฮันวาเกาหลีซื้อไปแล้ว แต่ก็เทคโนโลยีเยอรมัน เอ อี Solar ครับ Heterojunction เขามาในไทยเยอะกว่า แล้วก็ เอ อี Solar Tier วันเยอรมันแท้ลุยครับ